ครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา Exia Nova TV นะครับผม วันนี้นะครับผมเรามาทำเรื่องราวของแรมโพกันนะครับผมไม่ใช่ประวัติของแรมโพนะครับผมเพราะว่าประวัติของแรมโพผมหามาไม่ได้นั่นเองครับ ถ้าใครพร้อมจะดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ แรมโพ แรมโพนะครับผมเป็นผู้พิทักษ์แห่งอัสนีของวงโกเรจิออตโตนั่นเองครับแรมโพนะครับผมเป็นลูกหลานนะครับผมของกลุ่มราชวงศ์นะครับผมที่ครอบครองที่ดินที่หนึ่งอยู่นะครับผมเขานะครับผมเป็นคนที่ขี้ขลาดมากครับผมเพราะถูกเลี้ยงมาอย่างตามใจทุกอย่างนั่นเองครับแต่ถึงอย่างนั้นนะครับผมวงโกเร่รุ่นที่1หรือว่าจิออสโตของเรานะครับผมก็ได้ชักชวนนะครับผมให้เขาเข้ามาเป็นผู้พิทักษ์แห่งอัสนีนั่นเองครับแถมยังให้แรมโพนะครับผมไปออกสู้รบในแนวหน้าอีกด้วยครับ เพื่อที่จะขจัดความกลัวของเขานะครับผมและความขี้ขลาดของแรมโพนะครับผมเพราะว่ามันมีมากซะเหลือเกินนั่นเองครับและเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับแรมโพด้วยนะครับผมแรมโพนะครับผมนิสัยของเขานะผมคงเป็นแบบเดียวกันกับแรมโบ้นะครับผมขี้แงนะครับผมแบบเด็กๆแต่เขานะครับผมกลับมีความสามารถที่ร้ายแรงเก็บเอาไว้อยู่นั่นน่ะสิครับรอเวลาที่จะปลดปล่อยออกมานั่นเองนะครับผมแรมโพนะครับผมเป็นภาษาอิตาลีนะครับผมถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมก็จะแปลว่าแฟลชนั่นเองครับผมที่แปลว่าสายฟ้านั่นเองนะครับ ครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าประวัติของแรมโพเนี่ยผมหาไม่ได้จริงๆนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องราวช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยผมหามาได้แค่เท่านี้นะครับผมถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดเนี่ยหรือว่าทุกคนไม่ชอบเนี่ยสามารถคอมเมนต์ติชมมาได้นะครับผมและผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแต่ถ้าทุกคนชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมถ้าจะให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ねえ、二人は偶然ね、運命なんかじゃなか。